ก็พอดีวันนี้นะครับสั่งแฮนด์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์ห้าสิบเอ็ดมิลเนาะก็ใส่กับพวกรถ ที่เป็น upside down เนาะไซส์ห้าสิบเอ็ดมิลนะครับไม่ว่าจะเป็น gpx stallion หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเป็นโช้ค เค ที เอ็ม นะฮะ เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ เนาะถ้าใครรู้จักก็จะรู้ว่ามันเป็นยี่ห้อ ดับเบิลยู พี นะครับ ของดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เป็นแฮนด์หมอบกันนะฮะเพราะว่าอันนี้มันยังหมอบไม่พอนะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ รื้อทุกอย่างเลยนะครับก็คือถอด กระจกปลายแฮนด์ถอดเบรกถอดปุ่มประกับปุ่มสตาร์ทอะไรเงี้ยทั้งสองข้างเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปถอดก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็แกะหมดแล้วนะครับแผงคอบนแล้วก็แกะด้วยนะครับเหลือแต่โช้คเปล่าๆเลยนะฮะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเอา โช้คปลายแฮนด์ไอ้นี่ฮะอะไรนะปลายแฮนด์เนี่ย นะครับบางทีร้านเขาไขมาแน่นนะฮะ เราก็คลายก่อนนะครับจะได้ใส่ได้พอดีเพราะว่าถ้าเราไม่คลายเดี๋ยวมันจะคับเกินไปนะฮะ ก็ไขประมาณสองตัวนี้เนาะแล้วแต่รุ่นเนาะบางรุ่นก็ไม่มีนะบางรุ่นก็ไขน็อตตัวใหญ่บางครั้งไม่เป็นไรแล้วก็นี่ฮะไขตัวนี้ด้วยเราก็ดูนะครับว่าเราจะใส่แบบไหนนะฮะอย่างด้านขวาเราก็ใส่ไปเลย นะครับใส่ก็ใส่ง่ายๆนะฮะใส่แบบนี้ไปเลย ก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยวัดองศานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องมือวัดหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะวัดได้ใช่ไหมว่ามันลงไปแค่ไหนเท่ากันไหมแต่ในกรณีถ้าเพื่อนๆไม่มี ตัววัดนะครับก็คือไม่มีตัวไม้บรรทัดหรือตัวเวอร์เนียอะไรก็แล้วแต่ที่เอาไว้วัดว่าห่างแค่ไหนวิธีก็ง่ายๆก็คือให้เพื่อนๆใส่แผงคอไปก่อนนะครับ เราใส่แผงคอไปแล้วทีนี้เราก็มาขยับ ขยับเจ้าตัวแฮนด์นะครับ เออเราก็จะมาลองวัดดูนะครับอย่าให้มันชนถังก็พอนะฮะ อ่าอย่างเงี้ยชนแน่นอนนะครับ เราก็ดันดันขึ้นมาให้ติดฮะอย่างที่บอกครับถ้าเราเราไม่มีตัววัดเราก็ดันขึ้นให้ติดติดกับตัวนี้เลยนะครับ ติดกับอะไรนะแผงคอบน เราก็ลองคล่อมดูนะครับว่าเราจะองศาไหน นะฮะ เรื่ององศานี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากได้องศาไหนนะก็ถ้าถังเล็กเพื่อนก็จะ เขาเรียกอะไรก็จะวีได้เยอะหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ติดถังแต่ของผมเนี่ยถังมันกว้างมากนะฮะอาจจะ ต้องถ่างนิดนึงนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ ใส่ทุกอย่างแล้วครับก็คือไอ้พวกเนี้ย นะครับตัวนี้จะง่ายหน่อยก็คือมันสามารถคลาย คลายตัวนี้ได้นะฮะ นี่นะครับ เราก็ทำการใส่ไปเลยนะฮะ เริ่มจากประกับก่อนเนาะ นะครับพอเราใส่ประกับแล้วเราก็ใส่สวิตช์ออฟรันนะฮะ แล้วก็นี่ฮะเบรก ถ้าจะให้ดีก็แกะอันนี้ออกก่อนฮะ ไอตัวเบรกเนี่ยไม่งั้น มันไปบังบังน็อต ไม่ให้ไขได้ โอเคเดี๋ยวเราเอาน็อตออกก่อน จริงๆก็ควรจะแกะตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะผมไม่น่าขี้เกียจเลยสุดท้ายก็ต้องมาแกะอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ประสบการณ์ครับรอบหน้าจะได้ไม่ทำผิดอีก นะครับ ไม่มีคำว่าผิดนะมีแต่คำว่าไม่รู้อ่าเราไม่รู้เราก็แก้ไขได้ นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามา จัดการที่ตัวนี้ก่อน นี่นะฮะนี่นะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นะครับ ไอ้น็อต น็อตของตัวแฮนด์เนี่ยโอเค แล้วก็ที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องดูตรงนี้ด้วยครับ องศาเนี่ยนะฮะไม่รู้มองเห็นไหมเนี่ยฮะ กะให้เท่ากันกับข้างนู้นนะครับที่มันโผล่ออกมานะครับเนี่ยมองเห็นไหม นี่ฮะให้มันโผล่มานิดนึงโอเคเดี๋ยวลุยต่อ จากนั้นเราก็มาใส่นี่ครับ เบรก ต่อมาก็ใส่กระจกปลายแฮนด์นะฮะ กระจกปลายแฮนด์เนี่ยมันเป็นเนื่องจากมันเป็นแฮนด์ใหญ่นะครับเราก็ใช้พุก อันใหญ่นะฮะที่มันแถมมานะนี่นะฮะ ก็ใส่ไป รู้สึกว่าจะใส่อันนี้ไม่ได้น็อตสั้นไปนะฮะเดี๋ยวเราค่อยหาน็อตยาวมาเปลี่ยนเอานะครับตอนนี้ใส่แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาต่อที่ข้างนี้นะฮะก็นี่ฮะเอานี่ออกก่อนเลย พลาสติกเนี่ย ไม่รู้จะมีไว้ทำไม <laughs> ไม่หรอกถ้าเกิดเราเราไม่ติดกระจกไปแฮนด์ติดอันนี้ไว้ก็สวยเหมือนกัน นะฮะ เป็นประมาณนี้เนาะ เราก็เอาปลอกแฮนด์ นะครับเข้ามาใส่ก่อนเลยอย่างแรก เราจะได้รู้ว่าควรทำแค่ไหนอ่ะอย่างสมมติเพื่อนๆเนี่ยปลอกแฮนด์มันหลวมไปใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันหลวมไป โอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีให้ว่าทำไงไม่ให้มันหลวมนะแต่ตอนนี้เราใส่ไปก่อนนะครับเพื่อเราจะวัดประกับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับเราคลายสองตัวนี้ออกก่อน ก็ให้เรา นะครับเอาไอ้ตัวนี้นะนี่นะเรากะไว้แล้วนะว่าอันนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เห็นไหม ให้มันพอดีกับปลอกแฮนด์ครับเสร็จแล้วให้เราใส่มาที่ตัวนี้ประกับ ซึ่งตัวนี้พิเศษหน่อยฝั่งนี้จะพิเศษหน่อยจริงๆฝั่งนู้นมันก็มีแหละแต่รถผมว่ามันเป็นประกับแต่งมันเลยไม่มีแต่อันเนี้ยประกับเดิมมันจะมีเขาเรียกอะไรมีเดือยไม่รู้เพื่อนเห็นป่ะเดือยล็อกนะครับก็คือเนี่ยถ้าเป็นแฮนด์เดิม มันก็ต้องเจาะรูอย่างนี้นะฮะ เจาะรูอย่างนี้นะเห็นไหมเพื่อจะให้เดือย เดือยตัวนี้นะครับมันเข้าไปล็อกในนี้ ทำให้ไอ้ตัวประกับเนี้ยไม่สามารถที่จะขยับ บิดเพี้ยวได้นะฮะก็เราจะต้องมาวัดกันนะครับ วิธีการวัดก็มีหลายแบบเนาะถ้าเป็นแฮนด์ที่ถอดไม่ได้มันก็ต้องวัดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันถอดได้เนาะหมายถึงว่าตัวนี้มันถอดออกมาจากอันนี้ได้เราก็สามารถที่จะ เสียบเข้าไปเลย นะครับ ประมาณนี้แล้วเราบีบ บีบเลยนะ ปึ๊บแล้วเราบิดนิดนึงครับมันก็จะมีรอยมีรอยเดือยยังไงมีมีแน่นอน นะครับนี่ เดี๋ยวเราเอาสว่านเจาะกันนะครับก็อย่างที่บอกอันนี้มันถอดได้เรามาสามารถเจาะข้างนอกได้แต่ถ้าเป็นแฮนด์แฮนด์บาร์หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเจาะตอนที่แฮนด์กำลังใส่อยู่นะครับเพราะไม่งั้นมันจะดิ้น นะครับ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนเจาะแค่ครั้งเดียวนะครับเจาะบ่อยเดี๋ยวมันจะพรุนนะฮะแล้วก็เจาะครั้งหนึ่งก็ให้มันตรงไปเลยนะครับ ให้มันใช้ได้ไปเลยนะไม่งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเจาะหลายรอบมันก็จะเสียของนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเพื่อความง่ายครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปในรู โดยไอติมวอลมาอ่าเพื่อให้ความง่ายครับเราจะเสียบเข้าไปในรู นะครับจะได้มีจุดยึดนะฮะแล้วเราก็ ทำการเจาะได้เลย อ่า อันนี้เนื่องจากดอกดอกสว่านมันรูมันไม่เท่ากับตัวประกับนะเราก็ทำการ ทะลวงนิดนึง นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ คร่าวๆ จากนั้นให้เราใส่ไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูเดือยนะครับให้มันตรงรู ตรงกับไอ้ตัวเนี้ย ตรงแล้วเราก็ทำการไขได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่นี่เลยนะคลัตช์ นะครับถ้าใส่ที่หลังมันจะใส่ยากเนาะ แล้วก็ไขไปเลย อันนี้คือแฮนด์ที่เจาะเปลี่ยนบ่อยนะครับ รูก็จะเยอะหน่อยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะ มาเรามาต่อที่อันนี้ ก็เนี่ยฮะไม่ยากเลยเห็นไหมเพื่อนๆ ขอให้เข้าใจมัน นะครับมีอุปกรณ์ครบนี่ยิ่งดีครับทำอะไรมันก็ง่าย ถามว่ายากไหมก็นิดนึงครับค่าช่างมันถึงได้แพงไงแต่ถ้าเราทำเป็นเองเนี่ย มันก็จะประหยัดตังค์มาได้เยอะนะครับ อย่างผมเปลี่ยนประกับเนี่ย ถ้าเข้าศูนย์อะผมว่าห้าร้อยมีเกินเลยละ เพราะว่ามันมีค่าชั่วโมงค่าอะไรด้วยเนาะแต่ถ้าไปร้านธรรมดาก็ สามสี่ร้อยเลยถ้าทำแบบเนี้ย แต่อันนี้เราทำเองเนาะมันก็ง่ายเลย โอเคแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เนี่ย ก็เหมือนเดิมครับเรามาดูไอ้จุดที่มันเลยอ่ะ ให้มันเท่ากับข้างโน้น แล้วก็ พอเขาเรียกว่าอะไรนะตำแหน่งเนี้ย มันได้ที่แล้วได้ตรงที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ทำการหมุนอันนี้ เพื่อให้มันอยู่ในองศาที่เรา ที่เราถนัดที่สุดนะฮะก็คือเนี่ย โอเคเนาะเราก็ล็อกทำการล็อกได้เลย นี้แล้วก็เราก็มาจัดการตัวคลัตช์ ที่เพื่อนเพื่อน คิดว่าถนัดที่สุดเนาะ ผมชอบต่ำๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอียงอย่างนี้เลย นะครับก็ทำการไขไป อ๋อนี่นี่ ลืมไปลืมไป นะครับ อันนี้มันหลวม วิธีแก้นะฮะ วิธีแก้สูตรสูตรผมเองนะอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่ผมทำมาหลายครั้งแล้ว ก็คือให้เรา ถอดออกมาเลย นะครับ ใครจะใช้กาวหรือใช้อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ถ้าไม่มีกาวนะครับ ก็นี่เลย เทปดำ พันจากด้านบนลงมาด้านล่างนะ ถามว่าเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเรียงกันมาอย่างนี้ เวลาดันขึ้นมันจะได้ไม่เปิดนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่เข้าไปเลย ตอนนี้มันจะแน่นขึ้นแล้ว นะตอนนี้ก็ทุกทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่ ไข ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเราลองเทส อย่าให้ชนถัง นะครับ เอาองศาอย่าให้ชนถัง โอเค ประมาณนี้ นะครับ อย่าให้ชนถัง แล้วก็ดัน ดันขึ้นให้สุด ให้ติดกับตัว ปอก ปอก อะไรนะ แผงคอบนนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไขเลย เดี๋ยวผมถอดนี้ก่อน จริงๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆ ตรงนี้โล่งๆ เพื่อนๆสามารถไขได้เลยนะ แต่ผมมันไขไม่ได้เว้ย แม่งติดไม้เว้ย แล้วไม้อะ ถ้าจะถอดต้องถอดนี้ออก ผมขออนุญาตถอดอัน อันบนออกนะ แต่ถ้าอย่างที่บอกอะ ถ้าเพื่อนๆ ตรงนี้โล่งก็ไขได้เลย ข้อควรระวังนะฮะ ก็คือเนี่ยเพื่อนๆดูสายคันเร่งนะฮะ มันจะไปโดนไอ้พวกนี้หนีบนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ มันจะหนีบ ปึ๊บ ใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากให้มันเสียเงี้ย เราก็ทำการเก็บสายดีๆนะครับ ไม่ให้มันไหลไปโดนเนี่ยเห็นไหม ถ้าโดนหนีบอ่ะ เดี๋ยวมันจะ พังเนาะ แล้วก็ล็อกไปประมาณนี้ก็ หลวมๆหน่อยให้มันแบบให้ตัวได้นะครับ แล้วก็ดูสาย อ่า เนี่ย ให้มันติดกลับนะครับ ไม่ค้าง ก็ถือว่าโอเคแล้ว ประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ไป เดี๋ยวผมประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จเดี๋ยวเราไปลองขี่ดูฟีลลิ่งนะครับ ว่าจะปวดหลังจริงไหม โอเคครับผม ก็ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมขี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าเลี้ยวจะติดถังไหม นะครับ ไม่ติดนะฮะ เนี่ยคือสุดแล้ว จริงๆไม่โดนนะฮะ อ่าไม่โดนนะครับ กระจกก็ไม่โดนนะครับ อาจจะมาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ กระจกไม่โดนนะครับ ตัวสวิตช์ก็ ไม่โดนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู ถ้าในการขับนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แน่นอนผมอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองแค่ ขี่ไปถึงหน้าซอยแล้วก็เลี้ยวกลับเข้ามานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รอบหน้าจะทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ก็ยังไงที่สัญญาไว้เกียร์โยง Interceptor นะครับ มาแน่นะฮะกำลังตอนนี้สั่งไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันที่นี่แหละ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามกันตลอดนะครับ บ๊ายบาย